สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ NJK Family อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำเค้กโยเกิร์ตหน้าส้มค่ะ หรือ Quark หน้าส้มนะคะ เค้กตัวนี้เนี่ยที่เยอรมนีเนี่ยเขานิยมทำกันช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูร้อนนะคะ เพราะว่ากินแล้วจะสดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นผงเจลาตินหรือว่าผงวุ้นค่ะ 1 ถุงในนี้บรรจุ 9 กรัมนะคะ ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายปริมาณ 55 กรัม เนยแข็ง 80 กรัม แครกเกอร์ 100 กรัม ใช้ Quark หรือโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ปริมาณ 500 กรัม ส้มกระป๋อง 2 กระป๋อง ปริมาณ 624 กรัม แล้วด้านขวาสุดนะคะ เป็นพิมพ์เค้กขนาดผ่าศูนย์กลาง 20 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษไขรองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเขียนทวนไว้ให้เพื่อนๆอีกนะคะ ดูกันเลยค่ะพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเอาเนยไปละลายในไมโครเวฟ 1 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอาแครกเกอร์มาใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้แล้วก็ทุบๆๆให้ละเอียดเลยนะคะ เอาให้ละเอียดไปเลยพอละเอียดได้ที่แล้วนะคะ ก็เอามาเทใส่ถ้วยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาเนยที่เราละลายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเทผสมในแครกเกอร์ แล้วก็คนผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาพิมพ์ที่เราเตรียมไว้มาเลยค่ะ เทแครกเกอร์ลงไปในพิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยให้สม่ำเสมอพอพื้นเรียบสม่ำเสมอแล้วนะคะ ก็ใช้ถ้วยใบเล็กๆที่ก้นแบนๆนะคะ มากดเพื่อให้เนื้อเค้กแน่นอีกค่ะ พอเนื้อเค้กแน่นเรียบร้อยแล้วให้เอาไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 30 นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปใช้น้ำจากน้ำส้มกระป๋อง 60 กรัมค่ะ แล้วก็เอาผงวุ้นหรือเจลาตินเนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน พักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ตามที่เขียนบอกค่ะ ถ้าเกิดใช้โยเกิร์ตให้ใช้น้ำจากส้มกระป๋องแค่ 40 กรัมนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้Quarkให้ใช้ 60 กรัมค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาน้ำตาลมาผสมกับโยเกิร์ตหรือQuarkที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้พยายามคนให้เนื้อเนียนเลยนะคะ พอคนเข้ากันเสร็จแล้วให้เอาไปใส่ในตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ หลังจากครบ 10 นาทีนะคะ ก็จะเห็นว่าเจลาตินหรือผงวุ้นเนี่ยมันจะเกาะตัวเป็นวุ้นแข็งๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอาหม้อตั้งไฟเลยค่ะ เปิดเตาประมาณไฟกลางๆเอา แล้วก็เอาผงเจลาตินเนี่ยเข้าไปต้มให้ละลายค่ะ ไม่ต้องให้เดือดนะคะ เอาให้พอละลายก็พอค่ะ พอผงวุ้นละลายแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ มันก็จะร้อนๆนิดนึง เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เอาQuarkหรือโยเกิร์ตที่เราเตรียมไว้เนี่ยแบ่งมาใส่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปคนให้เข้ากันเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเทผสมกับQuarkหรือโยเกิร์ตที่เหลือค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ คนให้เนื้อเนียนเลยค่ะ หลังจากนั้นเอาQuarkที่เราคนไว้เรียบร้อยแล้วไปเทใส่ในพิมพ์ค่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเกลี่ยให้เรียบร้อยเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องพิถีพิถันมากค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้โชว์ข้างนอกเนาะ ตรงนี้แค่เกลี่ยให้เสมอกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมเอาส้มเนี่ยมาวางได้เลยค่ะ พอเกลี่ยเรียบร้อยแล้ว ก็เอาส้มมา วางลงบนเนื้อ Quark หรือเนื้อโยเกิร์ตได้เลยนะคะ ให้เลือกชิ้นที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราจะไม่ได้โชว์ข้างนอกค่ะ ชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอา Quark หรือโยเกิร์ตที่เหลือเทลงไปทับกับเนื้อส้มได้เลยค่ะ แล้วก็อีกเช่นเคยค่ะ ก็เกลี่ยให้เรียบๆ รอบนี้พยายามพิถีพิถันนิดนึง หลังจากนั้นก็เอาเนื้อส้มที่เหลือพยายามเลือกชิ้นที่สวยๆ มาวางเรียงประดับตามที่เราต้องการเลยค่ะ การจัดวางเนื้อส้มนี่แล้วแต่เลยนะคะ ใครทำได้สวยกว่านี้ก็ทำเลยค่ะ แต่อันนี้คือเราเป็นคนที่ไม่ค่อย มีฝีมือเท่าไหร่ค่ะ ก็ ทำตามเท่าที่ทำได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กโยเกิร์ตหรือ Quark หน้าส้มของเรานะคะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ เอาพลาสติกค่ะมาคลุมไว้เพื่อกันไม่ให้หน้าเค้กเนี่ยแห้งค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นเลยนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ 6 ชั่วโมงค่ะ เป็นอย่างต่ำ ถ้าเกิดอยากวางในตู้เย็นไว้นานกว่านี้ก็ได้นะคะ จนถึง 24 ชั่วโมงได้เลย แล้วก็แกะพิมพ์ออกมาดูกันเลยค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เห็นใช่ไหมคะเพื่อนๆว่าทำเค้กเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ที่สำคัญสูตรนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เตาอบนะคะ ทำง่ายๆมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นผลไม้ชนิดอื่นได้ เช่นลูกพีชกระป๋องหรือไม่ก็ลูกแอปริคอตกระป๋องค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เราลองมาตัดเค้กกันดูเลยค่ะ ดูหน้าตาว่าจะเป็นยังไง ดูสิคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เนื้อเค้กเด้งดึงเลย ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูที่บ้านค่ะ รับรองว่าถูกใจแน่ๆ เดี๋ยวเราขอตัวไปชิมเค้กก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย